ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นนิเคอิบ่ายนะครับ อืม ผมให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวผมจะลงตัว วิ่งตัวลูดของรอบบ่ายให้นะครับ ครับเลขอ่าก็มีศูนย์ ครับ ห้า เอ่อ ถ้าจับคู่ อืม แหมผมก็ไม่ค่อยอยากจะจับเท่าไหร่อะ <laughs> พอจับแล้วมันหลุด นะ เอาไป วิ่งไปรูดกัน แค่นี้ก่อน ส่วนผลรอบเช้านี่ครับที่ออก นะครับนิเคอิรอบเช้าออกไปแล้ว ก็ เป็นแนวทางนะครับ ผ่านครับวันนี้ เอ่อซึ่งไม่ผ่านมาตั้งหลายวันแล้ว <laughs> เอ่อผ่านเก้านะผ่านหนึ่ง นะครับ แล้วก็ของวันนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองลองนะครับ อืม ไม่เอาดีกว่า ไม่จับ <laughs> ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ